โหสุดจัดนะครับมาแล้วนะฮะตอนนี้เงินรางวัลรวมอยู่ที่ เก้าพัน แล้วนะครับผม มาอีกยี่สิบบาทสวยๆครับมาแตกต่อหรือเปล่ามาจองหนึ่งมาแล้วฮะ มาอีกเก้าร้อยหกสิบครับสวยๆครับมา มาอีก สี่พันหนึ่ง โอ้โหมาจองหนึ่ง มาจองหนึ่งนะครับเนี่ย ห้าพันหนึ่ง แตกมาอีก ห้าพันหนึ่ง ครับพี่น้อง แตกมาอีก ห้าพันหนึ่ง ครับพี่น้อง คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงอาจมีเนื้อหาและคำพูดที่ไม่เหมาะสมเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ กราบสวัสดีด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับหน้าแมววันนี้เรามาพบกับเกมนะครับมาจองหนึ่งนะฮะเออมาจองหนึ่งนะครับเป็นพี่ของมาจองสองนะพี่น้องนะเออวันนี้พกทุนมาเก้าร้อยบาทนะครับพี่น้องนะ เออขออนุญาต bet ต่ำๆเลยแล้วกันนะครับอ่า พกทุนมาหลักร้อยก็ต้อง bet ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับค่อยๆปั้นไปนะครับพ่อแม่พี่น้องนะ เออค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับผมไปโอ้โห หมุนไปนะครับขอสามสิบรอบนะครับผม ไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับไปเรื่อยๆนะครับจังหวะนี้นะ หมุนไป หมุนไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะ เออโอ้โหยังเงียบอยู่นะครับสามสิบรอบของเรายังเงียบอยู่นะจังหวะนี้สำหรับมาจองนะครับ เกมที่ผมเล่นอยู่นะครับไม่แนะนำนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะที่ผมเล่นอยู่นะครับส่วนใครชอบหรืออยากตามนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเออฟรีเข้าหรือเปล่าอีกแค่หนึ่งตัวเท่านั้น มาอีกหนึ่งตัวมาไหมอีหนูอีกหนึ่งตัวมาไหมอื้อหือไม่เข้านะครับโอ้โหสามสิบรอบของเรายังเงียบอยู่ ขนาดนี้ยังเงียบเหงาอยู่นะครับโอ้โหยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่นะฮะตอนนี้ เอาแล้วเงียบ เงียบเหงา เงียบเหงาโอ้โหยังไม่ไปไหนเลยนะครับ ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ยโอ้โหอีกหนึ่งตัวมาจังหวะนี้ต้องเข้าแล้วแหละนะฮะฟรีเกม ต้องเข้าแล้วแหละ ต้องเข้าแล้วแหละ ปึ๊บโอ้โหยังเงียบอยู่ยังเงียบมาไหมมาไหมจ๊ะมาไหมจ๊ะหยุดโอเค สวยๆนะครับสวยๆก่อนเข้าฟรีเกมก็ขอแตกสักนิดหน่อยนะครับ เออก่อนเข้าฟรีเกมก็ขอแตกสักนิดหน่อยนะฮะ มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับจังหวะนี้คือมาแล้วนะครับ อ่ะสิบสองรอบนะครับในการหมุนฟรีนะฮะ อ่าหมุนสิบสองรอบในการหมุนฟรีนะครับผมมา รอบแรก รอบสองนะครับโอ้โหรอบสองแตกมาแปดสิบแปดนะครับคูณสี่จัดไปดิโอ้โหไม่ได้นะ ปึ๊บ มาอีกยี่สิบจัดไปคูณต่อไหมคอมโบต่อครับไป ไปต่อหรือเปล่าไปต่อคอมโบต่อครับมาแล้วคูณสิบแล้วจังหวะนี้คูณสิบแล้วนะครับ มาเรื่อยๆหรือเปล่าโอ้โห หยุดแค่หกร้อยสิบบาทเมื่อกี้ สี่ร้อยสี่สิบแปด นะครับ จังหวะเดียวนะครับสามหมุนไปสามรอบนะ ได้มาเงินรวมอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ดูกันเอาเองนะจ๊ะ เงินรวมอยู่กันที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูกันเอาเองนะจ๊ะ เออ มาอีกครับ ยี่สิบสี่ สวยๆครับ มาอีกครับมา มากันเรื่อยๆ จังหวะนี้ มากันเรื่อยๆ แปดร้อยครับ มา มาอีก สองพันหกร้อย ครับ โอ้โห มาแล้วครับ จังหวะนี้คือมาแล้วฮะ เงินรางวัลก้อนโตมาแล้วนะครับ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับ เงินรางวัลก้อนโตของเรานะครับ สามพันห้าร้อยห้าสิบหก บาทนะครับ เออ สามพันห้าร้อยห้าสิบหก บาทนะฮะ เป็นยังไงบ้างนะครับผม เออ เป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โห ถือว่าโอเคอยู่นะครับ จังหวะนี้นะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ คอมโบต่อไหม หนึ่งร้อยหกสิบ สวยๆครับ มา ต่อเถอะนะ โอ้โห นึกว่าจะต่อนะครับ ไม่ต่อนะจ๊ะ นึกว่าจะต่อแต่ก็ไม่ต่อนะจ๊ะ เออ ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับมาจองเวหนึ่งนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม เออ คลิปวิดีโอแบบนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูแบบนี้บ่อยๆนะครับ ทริคเล็กๆน้อยๆในการเล่นสล็อตนะครับผม สี่พันสามร้อย นะครับ สี่พันสามร้อยสามสิบสอง นะครับ เงินรางวัลรวมนะ เออ สี่พันสามร้อยสามสิบสอง เงินรางวัลรวมนะครับ ป่ะ เป็นยังไงครับ เป็นยังไงนะฮะ ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จังหวะนี้ จังหวะนี้มา มาต่อครับ มาต่อเรื่อยๆเลยนะครับ เอ๊บเหลืออีกสองรอบ อีกสอง อีกหนึ่งรอบครับมา นะครับ ทุน เก้าร้อย บาทนะครับ เห็นหรือเปล่าว่าแรกๆเราทุน เก้าร้อย บาท ตอนนี้มา สี่พันหกร้อย นะครับ ขออนุญาตปรับเบ็ดเพิ่มเลยแล้วกันนะฮะ เออ ขออนุญาตปรับเบ็ดเพิ่มเป็น ห้าสิบ บาทเลยแล้วกันนะครับ แล้วให้มันหมุน สามสิบ รอบเหมือนเดิมนะครับผม เออ จัดไปวัยรุ่นเบาๆชิวๆพอนะครับ จัดไปนะครับผม ไปครับ ไป ไปครับ เบาๆชิวๆนะครับ เบาๆชิวๆนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห สวยครับ ยี่สิบ ครับ มาเจ็ดสิบ ครับ สวยๆครับ มา มาเก้าร้อยหกสิบ ครับ มาแล้วฮะ จังหวะนี้ มาสี่พันหนึ่งครับ โอ้โห นี่ไม่ได้เข้าฟรีนะครับ อันนี้ไม่ได้เข้าฟรีนะครับ อันนี้แค่เล่นหมุนกันสดๆนะครับ เออ ไม้ที่เจ็ดนะครับ อันนี้ไม้ที่เจ็ดได้มานะครับ โอ้โห สุดจัดนะครับ มาแล้วนะฮะ ตอนนี้เงินรางวัลรวมอยู่ที่ เก้าพัน แล้วนะครับผม มาอีก ยี่สิบ บาทสวยๆครับ มา แตกต่อหรือเปล่า มาจองหนึ่งมาแล้วฮะ มาอีกเก้าร้อยหกสิบครับ สวยๆครับ มา มาอีกสี่พันหนึ่ง โอ้โห มาจองหนึ่ง มาจองหนึ่งนะครับเนี่ย ห้าพันหนึ่ง แตกมาอีกห้าพันหนึ่งครับพี่น้อง แตกมาอีกห้าพันหนึ่งครับพี่น้อง แบบนี้ก็หวานหมูสิครับ เออ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ มา แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับมาอีกหนึ่งร้อยนะครับโอ้โหเงินแบบนี้ต้องแตกกระดานโอ้โหแปดพันสี่สวยครับ แปดพันสี่จังหวะเดียวนะครับรอบนี้โอ้โหมาอีกร้อยยี่ มาอีกห้าสิบครับสวยครับ มาอีกหนึ่งพันเจ็ดเออ มากันเรื่อยๆครับจังหวะนี้ จังหวะนี้คือมากันเรื่อยๆขออีกแค่หนึ่งตัวโอ้โหถ้าแตกอีกหนึ่งรอบนะครับรับรองว่ามีมาแน่นอน นะครับรับรองว่ามีมาแน่นอนนะครับจังหวะเมื่อกี้นะ เออ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับเงินรางวัลรวม หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะเมื่อกี้ เออเงินรางวัลรวม หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับเมื่อกี้นะ เออถือว่าสุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับไปหมุนไปเหลืออีกสิบหกรอบนะครับ เหลืออีกสิบหกรอบนะฮะ เออเหลืออีกสิบหกรอบนะครับมา มากันเรื่อยๆเลยนะครับจังหวะนี้คือมากันเรื่อยๆเลยสิบสองรอบ สิบสองรอบว่าไง เหลืออีกสิบเอ็ดรอบนะครับโอ้โหยังเงียบอยู่ ยังเงียบอยู่ เงียบเหงา เงียบเหงาจังเลย เงียบเหงาจังเลยนะฮะ เงียบเหงาโอ้โหเหลืออีกเจ็ดรอบนะครับ ใครนะฮะที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับไม่แนะนำเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะฮะ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมและผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ